ว่าเกิดหลั
ไม่อยากเอาเมียมาเลย
ง center แน่เลยกูว่า เฮ้ย
พ่อมึงเอ้ย
เล่นตรงไหนเนี่ยตรงเนี้ย
เฮ้ยทำไมหมอกูค้างอ่ะเอ้าเอ้า
ไปเกาะกลาง ตรงนี้มีคนฟาร์มแล้ว
หมดที่ แต่ว่ากล่องข้างหลังน่าจะเปิดไปแล้วแหละแค่มันปิดไว้
ไอ้เหี้ยแม่งหายใจช้ามากเลย
เหลือ9 นาทีแล้วจะออกเลยใช่ไหม
มีเสียงข้างๆ เฮ้ยคน
<laughs>
ดาวอยู่นะดาวอยู่นะ
ตรงไหน
อ๋อทางออกทางออกทางออก
เหี้ยผมมาอยู่อะไรตรงนี้วะ ผมเสือกโดดลงมาไง
อะไรทางออกเงินเหรอทางออกเงินใช่ไหม
T7 ก็บอกแล้วในคลังเดี๋ยวต้องเอาไปเล่นสักตาละ
จริง อ๋อเจียไปแรกแพงเลยวะแค่ลำกล้องแม่งก็ลำกล้องเฉยๆแม่ง170,000 what the fuck
ยิงแบบลั่น
อ๋อ220,000ไปพร้อมพร้อมเออเรามือสไนสองคนเลยเนี่ย ไม่ใส่หมวกเหรอ
ๆไม่ใส่พี่เลยแค่นี้แหละ
โอเคโคตรเอา
โดนยังไงโดนสวนมากูก็ตายอยู่แล้ว
ว่าเกิดหลั
ไม่อยากเอาเมียมาเลย
ง center แน่เลยกูว่า เฮ้ย
พ่อมึงเอ้ย
เล่นตรงไหนเนี่ยตรงเนี้ย
เฮ้ยทำไมหมอกูค้างอ่ะเอ้าเอ้าเอ้า
ไปเกาะกลาง
เฮ้ยย้อนกลับไปที่ข้างหลังได้ไหม
เฮ้ยฟันรัวๆเลย
เอาเล่นตรงนี้ก็ได้ เสียวหลังเข้าอ่ะ เสียวมันเกิดหลัง center นั่นไง มันเกิดหลัง center มันเกิดหลัง center มันจะแตกไปเนี่ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
นั่นไง
อุ้ย โดนยิง
เก็บยาเก็บยามา
ตรงไหนวะ
ตายหนึ่งตายหนึ่งช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย
อยู่ตรงไหนอะ
เก็บยาเก็บยาเก็บยา
เดี๋ยวข้างรั้วข้างรั้วข้างรั้ว
ข้างหลังเหรอ
มีสองตัวประมาณสองตัว
เนี่ยผมเจ็บมากกว่าก็นึงขอ
โกดัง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 เดี๋ยวล็อกโกดังให้
โอ้อยู่หน้าพี่เลย
แต่นะผมเฉย
ใครกำเนิดวะ
มันกำเนิดใส่กู
มันอยู่ตรงนี้นะตอนแรกแล้วเห็น
พี่เบียร์เก็บไหนเลยพี่มันใกล้มากเลยนะ
ตรงนี้ เห็นตรงนี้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 ตรง
อย่าเสี่ยงนะหลังเข้าสองที่
mark ตรง mark ตรง mark เหี้ยแขนกูขาดเลยสัตว์
มาตรงสุสานเหรอ
มันตายไปหนึ่งแล้วบอกว่าสุสานเลย
ใช่ใช่อยู่หลังสุสานเลยอยู่ริมรั้วสุสานเลย แต่มันใส่หมวกสามมั้ง
ตายไปหนึ่งแล้วมันตายไปหนึ่ง
มันใส่หมวกสามใส่หมวกสามหมวกไม่ใหญ่
เห็นผมนะ
พี่ปาควัน
ใน center นี่มีไหมก็ได้ยินเสียงปืนอยู่นะ
มานี่มา มานี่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 
ได้ไปละไป
จะอ้อมอีกฝั่งนึงอะ
แล้วก็
ละ
บอสมาหากูได้ปะ
โอเค
เฮ้ยมีคนยิงบอสปะ
ยิงบอทเหรอพี่
ไม่ใช่ไม่ใช่
ยิงใครอะหน้าสุสานหน้าสุสานที่เดิม
พี่ยิงพี่ยิงพี่
พี่เบียร์ยัง
พี่ยิงบอทพี่ยิงบอท
ใช่พี่เบียร์เหรอโอเค
พี่ยิงบอทพี่จะเข้าพี่ต้องเข้า center ต้องเล็งไป
ไปเดี๋ยวผมนำก่อนเดี๋ยวผมนำก่อน
เฮ้ยโอ้โห
ยิงอ่ะหน้าพี่อ่ะ
หน้ากูหน้ากูหน้ากูอยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างเออไม่ใช่บอทหรอกปืนลั่นจัดเลย
คนใช่ไหม โอเค
SJ มั้ง
โอเคโอเคโอเคไม่ใช่เจหรอก
เปิดแล้วนะตอนนี้
อืม
ช่วยได้ปะ SJ ดิปืนมันลั่นจัดเลยนะ
อันนี้
ไม่ใช่น่าจะ
วิ่งมาหามึงนะบอส
บอท
น่าจะดากุนอฟเอเจไม่ใช่เสียงนี้
เออว่ะเออนะคุณน้องก็เสียงนี้นี่ว่ะเออใช่ใช่อุ้ยเฮียกูโดนยิงอุ๊ยหลังเข้าไอ้บอสฮัลโหล
เฮ้ย เฮ้ยเสียงอะไรวะ
ทางไหนวะ
โอ้ยโดนอีกแล้ว
ได้แล้ว
เฮ้ยหลังเข้าจริง
เฮ้ย
ตาย
ตัวนี้เคลียร์พี่สวย มีกี่ตัว
พี่ฝากดูหน่อยพี่ฝากดูหน่อยพี่สองอันนี้อยู่
ได้พี่เดี๋ยวผมดูหลังเลยนะผมดูหลัง
อ้อมไอ้เหี้ย
ฟิล์มตายตรงไหนวะ
หน้าบอสเลย เฮ้ยขึ้นมาแล้วฮัลโหล
เอ้ยมีคนเนี่ย
บอทปะ
หมดปะ
บอท
ตายตายเฮียเอ้ยถามมิงกูกำลัง
ว่าไง
ปั๊มยา
ไอ้ตรงทางไอ้ตรง
เออนี่
วิ
เฮ้ย
ใครยิงพี่ยิงเหรอ
พี่ยิง
โอเคโอเค อุ้ยโดน
หัวแตกหัวแตก พี่ก็โดนยิงหัวโดนยิงหัว
หัวแตกหมายถึงว่าพี่อ๋อพี่หัวแตก
มันยิงโดนหมวกพี่แต่พี่ยิงหัวมันตาย
โอเคโอเคอ๋อมันตายใช่ไหมโอเคโอเคสวย
อืม
มีอยู่มันอยู่ตรงไหนพี่มาร์คให้หน่อยได้ไหมเผื่อจะได้ดูได้
รถบัสตรงนี้
พี่วัดก้าพี่วัดก้าเล่นปืนกลหรืออะไรอ่ะ
ว่า ปืนกลปืนกล
ทีนี้มันรู้แล้วว่าไหน
ปืนกลพี่ดูบันไดดีกว่า
ได้ได้ได้
ถ้าพี่เล่นปืนกลพี่ดูบันไดดีกว่า
ได้ได้ได้พี่ตัวเอง เฝ้าบันไดเลยเป็นยาเฝ้าบันไดพอดีเลยรูทของ
แตกสอง
สวยงามครับพี่ตายเลยปะ
ตายเลยแต่พี่ยิงตัวมันไม่ดาวอยู่แล้วถ้าเกิดว่ามัน ถ้ามันตายอ่ะ
ยังไม่บอดหน้าหี ยิงไม่เลี้ยงเลย ขออนุญาตเสียมารยาทรูทศพบอด
หมวกเลย24เนี่ย
หมอพี่อะเหรอ
อืม
มีศพหนึ่งศพสอง
เดี๋ยวดูให้เดี๋ยวขอดูแถวนี้ให้ก็ได้ ว่าตอนแรกเห็นแล้วน้องว่าให้ผมเข้าบันไดไง
ขอดูหน่อยวะเสียงมันดังยิงกันจังวะ
เอ้ยอยากยิงคนเว้ยอยากรูทเกาะว่ะ เฮ้ย ตกใจหมดเจ็บไหมยิงคนให้พี่
บอท บอทบอท
อ๋อ
แล้วอะ เกมเหี้ยแล้ววะเอฟตกรัวๆเลย
ออกออก ออกข้างหลังนะ
ถอดไม้ก่อนไหม
เออ
ไม่ตอดไม่ตอดเล่นเลยเล่นเลย ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
อืม
ตรงไหน
เนี่ยเดี๋ยวเอาตรงนี้แหละ
FPS เหลือ22 26
อินเดีย1407เชิญกูมาว่ะ
อินเดีย
ไอ้เหี้ย
ใครนะ
<laughs> อินเดีย1407ไอ้เหี้ย
ชื่อมันอะนะ
ไม่ถ้าไอ้นั่นเชิญมาจะเล่นอยู่ถ้าไอ้แบบ
เออ
G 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 เชิญมาจะเล่นกับมันอยู่
โปรมันเป็นโปรใช่ไหมที่ถึงจะเล่นกับมัน
เออ ใช่นี่ไงศพ ใครเนี่ย
อืมศพนี่แหละที่พี่ยิงไว้
นี่ไงพี่ที่ยิงตายเนี่ย
โอ้ FPS เหลือ7 what the fuck
เฮ้ยไอ้เหี้ยนี่มันทำอะไรของมันวะ
โมซิน
นี่ศพใครเนี่ยศพน้องเหรอศพซิมปะตรงเนี้ย เฮ้ยเนี่ยศพใครเนี่ย ตรงนี้มีสองศพว่ะเฮ้ยพี่มันโดนยิงตายแล้วเนี่ย
ก็พี่ยิงมาไงก็พี่ยิงมันมาพี่บอกอยู่
หรือพี่ยิง มีสามศพอยู่ตรงเนี้ย เฮ้ยตรงนี้มีสามศพเลยเนี่ยพี่ว่ามันตายหมดหรือเปล่าวะเนี่ย พี่
มันยังตายไม่หมดหรอก
มันนับได้สี่ศพนะ โอ้โหเฮียอันนี้มีแต่ยาเลยวะ เฮ้ยเสียงอยู่ข้างหน้า ยิงกันอยู่
พี่เบียร์
อืม
พี่น่าจะไปเป็นสตรีมเมอร์ใน Twitch Drop นะแบบใน Twitch อะแม่ง
อ่าฮะ
คนที่ฟาร์มได้เยอะที่สุดอะที่หนึ่งอะตอนนี้มัน130กว่าล้านอะแม่ง
ล่ะ
ใครถ้าฟาร์มได้ที่หนึ่งแม่งได้10,000 ดอลอะกี่บาทวะน่ะไอ้เหี้ย
อ่าฮะ
10,000 ดอลก็โอ้โห ก็คูณ30อ่ะ
หนึ่งหมื่นคูณ33อะตอนเนี้ยตอนนี้ 33 10,000 USD ดูบาท300,000ไอ้เหี้ย320,000
อืม ใช่แล้วคนโดนคนละตี้ยิง
ใช่คนละตี้กันอืมก็มันมีตี้หน้ากับตี้หลังไงตอนแรกอะ
ใช่ อ๋อแสดงว่าไอ้ตี้นี่แล้วมันเหลืออยู่ประมาณสองคนแล้วพี่ก็ยิงมันตายอีกสองคนหมด
มันมีข้างในนี่อีกนะ มันมีข้างในสุสานอีกนะ
เนาะเออ
นั่นอะ
เนี่ย ศพนอนตายหมดเลยเนี่ย ยาไม่อย่างเยอะ มันโด้ปืนไปหมดเลยวะ
ฝั่งเราอะเกิดสามตี้
อ๋อเก็บไม่อยากเก็บของเยอะเผื่อเก็บศพ เผื่อเก็บปืนของศัตรูอีก เราจะมาดักโมเทลหรือว่าเราจะเล่นสามเอ้ยเล่นกลางเกาะกลาง
ไอ้ฟิล์มไอ้เหี้ยนี่มันไม่มีนี่นะไม่มีเกาะนะ
เฮ้ยข้างหน้ามีศพ
ไม่มีก่อดิมันใส่ของโง่มา
เฮ้ยข้างหน้ามีศพตายอีกว่ะ ไม่แน่ใจว่า
โอ้พี่เต็มแล้ววะ
เกาะมันหาย เกาะมันหายไปอ่ะ
เราแสดงว่ามันมีคนมาเก็บอะดิ มันใส่เกราะมาเว้ยตอนที่กูเห็นอะ
แต่ปืนมันยังอยู่นะ
ไอ้ปืน BM 57อะไรนั่นน่ะนะ
เฮ้ยเสียงคนเดินข้างล่างวะ
เออปืนมันยังอยู่ปืนยังอยู่
เสียงคนเดินข้างล่างวะเดี๋ยวนะเสียงบอทปะวะ เออเสียงบอทวะ
ตะขบบุญเจ็ดด้วยไอ้เหี้ยนี่แต่งมาแพงจัด ยอดเลย
เหลืออะไรให้พี่โดด้วยไหม อ่า
มีเก็บเสียงอ่ะพี่15,000ตรงนี้ เก็บเสียงพี่เดาไหม15,000
ไม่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 
อ่ามีใครเอาเงินมาปะ
ไม่เอาไปเลยเอาไปเลย โอ้
มี
ไม่ได้เอามาเลยวะ
โอเคโอเคโอเค
ออกจะออกตอนไหนออกเงินใช่ไหม
ใช่
อ๋อพี่ของเต็มเหรอพี่เบียร์
เต็มแล้ว มีแต่ของกากนั้นเลยไม่รู้คุ้มค่ากระสุนกับค่าซ่อมเกราะหรือเปล่า ซ่อมหมวก
มันจะมีที่ออกตรงนี้เปล่าวะ
ใช้กระสุนอะไรกูขอเช็คหน่อยสิ เย้ใช้กระสุนทองด้วยไอ้ที่นี่รวยจัด
ก็เขาเสียมารยาทอ่ะ
ตัวหนัก60 โล เฮ้ยมี
ไอ้ตัวนี้ก็ ฮะ ฮะ
บอทบอท บอทเกิด
แตก ไอ้เหี้ยอ๋อมันเกิดอย่างนี้เลยเหรอ
มันเกิดแบบเด้งขึ้นมาเลยอะ
ไอ้เหี้ย น่ากลัวจัด
ครบแล้วไม่มีอะไรแล้วไอ้ศพเหี้ยเนี่ย
ทำไมศพนี้มีแต่ยาเลยวะ ศพใครเนี่ย โอ้
ดอกเงินเหรอไปเดี๋ยว
ด็อกแท็กชอบหีเย็ดหี
<laughs> อ๋อไอ้ศพที่ผมยิงได้ตรงไอ้นั่น
โอ้
ฮะ
ปะ
ยาอย่างเยอะ
ใช่มีทั้งคนมีทั้งบอทนะ
ใช่เขาดูศพพี่
ใช่ใช่ใช่
อ๋อดูศพกูเหรอเฮ้ยศพเก็บยาเก็บยังไปเก็บศพเก็บยาได้นะ ที่กูยิงทิ้งไว้ตัวหนึ่งอ่ะ
เก็บยาก
มันมีอีกแก๊งนึงตีกันเก็บไปแล้ว เฮ้ย ข้างล่างมีอีกศพหนึ่ง
อะไร ใช่ใช่ที่ผมบอกว่าคารามีศพหนึ่งแต่น่าจะเป็นศพบอทหรือเปล่า
อืม พร้อมยัง
พร้อมแล้วพี่พร้อมแล้วพร้อมแล้วกินน้ำไปก็พร้อมแล้ว
ที่น่ากลัวอยู่เมื่อกี้
ปล่อยปล่อย
ตัวเมื่อกี้ไม่ใช่
เดี๋ยวโนมาก่อนเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวลืมได้ energy มาเยอะกิน energy ก่อน ไอ้เคียนเอาแต่ยามา
ระวังมุมระวังเหลี่ยมนะแบบว่ามันดัก
ได้ได้
ตัวโคตรหนักอะขนาดเดินธรรมดายังเดินอย่างหนัก68โลไอ้เหี้ย
เรายังจะดักไหม เออ
เลท 70อีก2
53.2
โลพี่วิ่งไม่ได้แล้ว
แค่จบตอนนี้ผมต้องรีเกมออกใหม่มาไอ้เหี้ย
แหลกเหรอ
เออไอเพชรตก
ตอนนี้มีศพ มีอะไรบ้างดูสิ
พักร้อนอยู่เหรอ
ศพคนเหรอ
อาจจะต้องรีคอมให้ดีขึ้น
ไม่พี่ไม่ใช่คน เฮ้ยโอ้ โหเฮียบอท
อุ๊ยไอ้เหี้ยตกใจหมด
เห็นกูแล้วด้วย บอทข้างใน
ไอ้เหลี่ยมหินเนี่ย
เราออกเลยไหม
ออกเลยค่อยๆไป ออกเงินยังไม่ออก ไม่มีคนออกเงิน
ผมดูแท่งข้างบนเกาะกลางไม่เห็น ผมต้องเดินนำดิวะเนี่ย
พี่ก็เดิน เหยาะๆมาเรื่อยๆนะนี่คือเหยาะเต็มที่แล้วนะเนี่ย
เอาผมขอนำก่อนเดี๋ยว ใช้สโคปสั้นก่อน
ดูหน้าต่างให้ดีอ่ะไม่มีอะไรรีบวิ่งไปเลย
หน้าต่างไม่มี มีศพข้างล่าง
ต้องรีบอ่ะ
ศพคนนะศพตายตรงเนี้ย
โอเค โอเค บอทปะ
บอดเหรอบอดอะไรมาตายตรงนี้วะ
ใช่ใช่
ตรงนี้มีคนฟาร์มแล้ว
หมวกที่ แต่ว่ากล่องข้างหลังน่าจะเปิดไปแล้วแหละแค่มันปิดไว้
ไอ้เหี้ยแม่งหายใจช้ามากเลย
เหลือ9 นาทีแล้วจะออกเลยใช่ไหมสุดใช่ไหม
มีเสียงข้างๆเฮ้ยคน
ตรงไหน
ดาวอยู่นะดาวอยู่นะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อ๋อทางออกทางออกทางออก
เหี้ยผมมาอยู่อะไรตรงนี้วะ
อะไรทางออกเงินเหรอทางออกเงินใช่ไหม
ผมเสือกโดดลงมาไง
ใช่ไหม ทางออกเงินใช่ไหมพี่จะปาระเบิดทางออกเงินใช่ไหม
เอามันใช่ไหม
ใช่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 
เฮ้ยซ้ายซ้ายซ้าย
ไอ้ไอตัว
สวย
ซ้ายอยู่ซ้ายมันอยู่ซ้าย
เหี้ยผมมีที่หลบไม่มีที่หลบอ่ะ
เอ้ยบอสดูหลังให้พี่ก่อนเดี๋ยวเบิร์ดมาเข้าหลัง
ออกผมปาสโมกนะผมปาสโมก
มันอยู่นี่มันอยู่นี่มันอยู่ข้างเรานี่บอส
เนี่ย อุ๊ยระเบิดมา ไอ้เหี้ยแล้วผมลงมาข้างล่างด้วยไง
น่าจะนอนอยู่ปะ
ไอ้นั่นตายใช่ไหมเออนั่นตาย
ไอตัวกำแพงอะตายแล้ว
โอเคโอเค เหี้ยแล้วผมทามีผมโดดลงมาด้วยอะดิ สมมติหมดแล้ววะ
เอ้ยสรุปตายไปกี่ตัวแล้ว โอ้
ตายไปตัวเดียวตายไปตัวเดียว
นี่ตัวนี้ตาย
ไอตัวที่พี่ฆ่าใช่ไหม
โอ้ย โอ้ยผมมืดว่ะข้างหน้าผม
ตรงไหนวะ อ๋อมันนอนอยู่มันนอนอยู่มันนอนอยู่เห็นแล้วเห็นขาไปแล้ว
นี่ข้างหน้าเลยตรง ทางออกเลยพี่ โอ้ยผมแล้วหลังรถหลังรถ มันโดนยิง
เฮ้ยมันเจ็บมันเจ็บมันจะตายแล้ว
ใช่มันเจ็บมัน
ลูกเดี๋ยวพี่จะเนตคุ้มกันหน่อย
อ่ะโอเคโอเคโอเค ไอ้เชี่ยแม่งอยู่หลังรถ
ไม่ถึง พี่ดูซ้ายไว้พี่เบียร์พี่เบียร์ดูซ้ายไว้พี่เบียร์ดูซ้ายไว้
เดี๋ยวดูให้เดี๋ยวดูให้มันตายเอ้ยไม่ตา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 ยอยู่หลังรถเลย
พี่เบียร์ดูซ้ายไว้พี่
ไอ้เหี้ยจะถึงอยู่แล้วจะหลบ
ตายแล้วตายแล้วนี่ตายแล้ว
สวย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 
มันมีสามตัวไม่ใช่หรอตัวซ้ายยังไม่ได้ยิงนี่
เออมันมีตัวข้างในโรงงานเนี่ย
พี่
เยอะจะตายวะ
ผมก่อนขอผมก่อนขอผมก่อนเดี๋ยวผมวิ่งไป
โอ้เฮ้ยเอามาชุบได้เหรอเฮ้ยสวย ขอบคุณมากเนาะ
ข้ามมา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 
เฮ้ยจะตายจะตายแต่จะตาย โอ้โห
โอ้ไม่ทัน
เฮ้ยทำไมเอาทำไมเองไม่แตะอ่ะ
แต่แล้วไม่ทันแต่แล้วไม่ทัน
เฮ้ยแต่มันจะหยุดเลยนะ
ใช่แล้วแต่แล้วไม่ทัน ไม่เมื่อกี้พี่วอดกล้าคานอยู่ตรงนี้เลยอยู่ด้านนอกเลย
นี่นั่นปืนอะไรวะน่ะแต่เก็บไม่ได้แล้ว
มันมีอีกตัวหนึ่งไง เนี่ยพี่ดูปิงดิปิงมันยังไม่ลดเลยมันเหลืออีกตัวหนึ่ง พี่วอดก้าอยู่ตรงกลางผมลุกไม่ได้ให้เขาแกคานเข้ามา
มันมาดักทางออกนี่หว่า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเล่นเลยเล่นเลย พี่เบียร์จะเข้าไปได้ปะนะ
เข้าแล้วเข้าแล้ว
โอเค
ไปเก็บอะไรต่อไม่ได้แล้วเนี่ยเต็ม
เออ มีแค่ปืนเอาผมไม่มีหรอกตัวมีแค่ปืน เกาะ
ไม่ลดอ่ะ
ที่ในรอบนี้เราตายสองเลยวะ
แล้วแต่เราออกแล้วมาเนี่ย
ฆ่าเป็นสาม